สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้อยู่บ้านพักร้อน ตะกร้าพร้อมชุดพร้อม ทุกอย่างเหลืองหมด เพราะว่าเราจะไปเก็บเห็ดเหลือง ทุกคน บีรอให้ฝนหยุดตก คือใช่ไหมตอนนี้ก็ยังแบบปลอยๆนิดนึงอยู่ คือ เรากำลังจะ อะไรนะ เรากำลังจะซาวน่าฝนหยุดตกบีก็เลยบอกพี่ติ๊กบอกว่าเดี๋ยวก่อนไอ้เพิ่งซาวน่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย มาซาวน่ากันนะคะ วันนี้ไม่รีบทุกคน บีเข้ามาทีไรบีก็จ้องทุกทีเลยว่า เห็ดมันออกหรือยัง เพราะว่าตรงเนี้ยพี่ติ๊กบอกจะตัดอะจำได้ไหมทุกคนที่บีบอกอะ มันมีเห็ดผึ้งหวานไงทุกคนบีก็เลยไม่อยากให้พี่ติ๊กตัดเนาะ นั่นแหละ ก็ เดี๋ยวไปกันจ้ะ เดี๋ยวไปกันจ้ะไปดูว่ามีเห็ดโอ้นู่นเห็ดดูเห็ดเหลืองที่หน้าบ้านตัวเองดูดูดู ดูจ้าทุกคนเห็ดเหลืองดูมิว แล้วก็นู่น คือแบบเอาจริงไม่ต้องหาไกลเลย ตรงเนี้ยแต่ว่ามันเคยออกเยอะไงทุกคนเราก็เลยบอกว่า รอก่อนเนาะ เอ้า เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่าทุกคน ใช่ไหมล่ะลูกพี่ โอ้โห เอา ลื่นดินด้วย ลื่นด้วย โอ้โห โอ้โห เห็ดผึ้งทุกคนแดดมา อ่ะเดี๋ยวไปดูดอกที่สองทุกคน นั่นน่ะดอกที่สองเดี๋ยวเรามาตัดกัน จ้า อ๋อนี่อุ้ยหลุดง่ายจังอันเนี้ย อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานเลยเนี่ย ทุกคน ตัดขาดูซิอุ้ย เซ็งเลย มันลื่นเนาะมันเปียกทุกคนมันลื่นค่ะ ก็เลยหลุดมือไปเลยดู แต่ก็ไม่เป็นไร อุ้ยเห็ดผึ้งหวานจริงๆด้วยดูค่ะ สองดอกแรก เย่ ฝนจะตกหรือจะแดดอ่ะ โอ้ย ตายแล้วไหนดูซิเนี่ย เดี๋ยวขอปัดไอ้ที่ยังไม่เปื้อนก่อน โอ้โห ถ้าจะแฉะมากเอาจริงๆยังไง ยังไงเดี๋ยว โอ้โหอันนี้ตัดไม่ถูกกันเลยทีเดียว ดู เดี๋ยวนะ โอ้ย อันนี้คือ ทุกคนเหมือนจะเริ่มแก่ดู เห็นไหมมันเป็นปุยฝ้ายอ่ะ มันแอบขึ้นเนี่ย มันแอบขึ้นเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อ๋อมีคนถามว่าพี่บีใช้กล้องอะไรใช่ไหมคะ น้องๆน่าจะมาติดตามใหม่หรือเปล่า อันนี้คือ Samsung Galaxy นะคะ FE 21นะคะ Samsung Galaxy เนี่ยค่ะ มันก็จะชัดมากๆเลย แล้วอย่าลืมนะคะ ดูคลิปบีอย่าลืมปรับโหมดคมชัดนะคะ ไปที่ P1080 นะคะ ก็จะชัดมากๆเลย อย่าลืมปรับกันนะคะ เพราะว่าบางทีตอนที่มันอัปโหลดลงเนี่ยมันอาจจะแค่ 720 แต่คืออย่าลืมปรับไปที่ 1080 เพราะว่าบีลงคลิปทีไรบีจะลงเป็นแบบว่าคมชัดไปเลย อย่าลืมนะคะ ไม่งั้นมันก็จะมัวๆหน่อยนะ นี่นะคะ นี่ ตามนี้เลยค่ะ เห็นไหมชัดเวอร์ไหน เฉือนดูซิ นี่เป็นไงล่ะ ขาวจั๊วะไป มาถึงแล้ว เดินมาสัก 5 นาทีเนี่ยแหละ ป่าข้างบ้านพักร้อนนะคะ ป่าข้างบ้านพักร้อน แต่ว่าเชื่อไหมว่าหลายที่อะที่ไปดูอะที่มันเคยออกปีที่แล้วเยอะๆทุกคน ปีนี้ไม่ออกเลยจ้ะ เดี๋ยวมารอดูตรงนี้สิ ตรงที่แบบว่าที่เดียวได้เป็นแบบเต็มถังอะมันจะมีหรือเปล่า เนี่ยมันควรจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปอะเอ้าเดี๋ยว อันนี้คืออะไร อยู่ข้างหลังขอนไม้นี่ อ้าว <laughs> มาแล้วดอกแรกเห็ดหัวส้มจ้า นี่ปูนิกิตัตตินะคะ เห็ดผึ้งขาลายทุกคน เดี๋ยวค่อยไปตัด โอ้โหลมแรงมาก ทุกคนงงมากเลยเห็ดไม่มีเลยอ่ะ มันหรือว่ามันยังไม่ออก เอ้า โอ้โห แถวเนี้ยควรจะมีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอันนู้นคืออะไร โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เห็ดน้ำหมาก เอาไงดีล่ะ เอาไงดีล่ะ โอ้โห ขวามือเดี๋ยวนะ เห็ดน้ำหมากเหลืองอ่ะ อันนี้พี่จะหักไปเลยนะ กินดอกนะคะ เห็ดน้ำหมากเหลือง อันนี้3 ดาวนะคะ3 ดาว อะไรฝนตกเหรอ โอ้โห นี่ค่ะ เห็ดน้ำหมากเหลือง บีไม่ได้เอาขานะทุกคนนะ ขออภัยนะคะสำหรับคนที่อุ้ยเสียดายจัง เพราะว่าบีกินดอกเห็ด เพราะว่ามันเยอะ <laughs> มันเยอะ อุ้ยอันนี้ไม่น่าจะได้ นี่ล่ะ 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 ได้นี่ นี่ โอ้โห ฝนตก โอ้ ช้ำ เนี่ย เนี่ยดูนี่ นี่ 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 โอ้โห ไม่รอด โอ้ ไปหมดแล้วเนอะ โอ้ย มันใช่หรือ มันจะไม่มีอ่ะ อันนู้นก็เห็ดน้ำหมากเมื่อกี้ อันนู้นคืออะไรเหลืองๆอ่ะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกคนฝนก็ตกฉ่ำนะ แต่ว่า ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ดมีแต่เห็ดเหลืองนี่เอ้ย เห็ดน้ำหมากเหลือง แต่คือแบบ สวยมากเลยนะทุกคน นี่นะ โอ้เหลืองมากอะ เหลืองสวย อันนี้คือน้ำหมากแดง น้ำหมากแดง อันนี้1 หรือ 2 ดาวเนี่ยแหละแต่เหลืองเมื่อกี้อุ้ยแต่เหลืองเมื่อกี้3 ดาวค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า keltahappero keltahappero แล้วก็อันนี้เป็น happero ธรรมดาอุ้ยอันนี้คือ อะไรไหนดู โอ้โหอันนี้คือนิ่ม <laughs> อันนี้คือนิ่มจ้ะ อ๋อได้อยู่นี่ ลื่นใช่ เอ้าเมื่อกี้เดินผ่านอุ้ยยุงในกล้องนะทุกคนอันนี้เดินผ่านนะเมื่อกี้ โอ้ยยุงเฮ้ย นี่ค่ะ อุ้ยอันนี้ไม่ได้ขึ้นลาขึ้นลาและดูโอ้โห ทุกคนแต่คือแบบมันกำลังออกอะ ตรงเนี้ยอาจจะออกช้ากว่าที่อื่นหน่อยนึง นะคะ แต่ดอกสวยมากเลย เนี่ยดู นะอุ้ยนี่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  แวบแวบนี่ แวบแวบโอ้ขา โอ้อุ้ยเห็ดแถวบ้านพักร้อนปีเนี้ย ขาเบ้อเร่อเลย เอาอันนี้ ยุง ยุงยุงเราต้องออกไปตัดข้างนอกทุกคน ยุงไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆอ่ะแล้วก็ นี่ อู้ นั้นก็เหลือไว้เนี่ยเอานี้ดูขา อันนี้ก็รอ แต่ว่าอันเนี้ยได้นี่นี่ ใกล้ๆขาเรานี่อู้นุ่นกำลังออก ได้ไหมล่ะดอกเนี้ยเอารอไป เนี่ยเห็นไหม เอานี้ น้องบอกลุ้นใช่ไหมเวลาพี่บีดึงลุ้นว่ามันจะขาขาดหรือว่าเฮ้ยอะไรนะขาจะขึ้นมาด้วยหรือว่ามันแตกเหรอ <laughs> ได้ฟิลใช่ไหม เชื้อเก็บไว้นี่ แตกเองนะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยเดี๋ยว พี่ยุงจะ ขอเก็บก่อนนู่น กำลังออกเหลืองๆเห็นไหม ไป อันนี้เห็ดน้ำหมาก มุดเข้ามา โอ้ น้ำหมาก น้ำหมากเหลือง อุ้ย ป่านี้เห็ดน้ำหมากเหลือง อุ้ย หนูข้างใน อุ้ย หนัก โอ้โอ้โอ้ย ตาย โอ้โห ยุงเยอะมากหลังฝนตก ยุงชุม โอ้ อันนี้ขึ้นราไป นี่ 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 โอ้ โอ้ ไม่ไหว ยุงต้องออกแล้วทุกคน เอาจริง ดู สวยงาม โอ้ สุดมาก อุ้ย สวยมากเลย อุ้ย กำลังออก อุ้ย ถ้าได้เป็นเห็ดเหลือง ไอเห็ดน้ำหมากเหลืองอ่ะ คือแบบ perfect เลยนะเนี่ย นี่ เดี๋ยวค่อยไปตัดไปอันเนี้ย โอ้ย น่ารักมาก แล้วดอกนี้ละจ้า ได้อยู่เนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ดอกเดียว โอ้ย ยุง อุ้ย ดอกนี้ไม่ไหวไหมทุกคนดู โอ้ นู่นไม่ได้ นี่ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ อันนี้อะไร ไม่ได้ทุกคน โอ้ แต่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอ้โห ฝั่งนี้ไปหมดเลย ไปหมดแล้วเห็ดอะ แต่ดอกนี้โอมากเลยอะ แต่ว่าทำไมอยู่ลึกจังล่ะ อุ้ย ไอ้นี่เจอ อู้ สวย อู้ ว้าว โอ้ สวยงาม อันนั้นไปแล้วมั้งนั่นนะ แล้วดอกนี้คืออะไร เอาเห็ดอะไรล่ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยว เห็ดอะไรอะ เห็ดอะไรอะ อ๋อ ก็เห็ดน้ำหมากเนี่ยแหละ แต่มันเป็นสีเทา เออ เห็ดน้ำหมากเทาอะ นี่ แต่ว่ามันไปแล้วอะ มันแก่แล้วดู เห็นไหม อ้าว เจอแล้ว นี่ เออ มีน้องบอกพี่บีเวลาเจอเห็ดอะ เสียงสองเสียงสาม ใช่ เพราะว่าดูสิ นี่ โอ้ เดินหาตั้งนาน เดินหาตั้งนาน เห็ดเหลืองสิจ๊ะ นี่ ดูข้างหน้า ดูข้างหน้าเลย ดูเลย เนี่ยจ้ะ เก็บก่อนนะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้ เราไม่หาม ยุงหามจ้านี่ มันได้ไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวเอาออกไปดูอีกทีนึง อู้ขาด คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเก็บเห็ดเหลืองที่ โอ้โห คือแบบทุกอย่างจริงๆ เพราะว่ามันแฉะ อันนี้ขึ้นลา โอ้โห ขึ้นลา อันนี้ได้ โอ้ย นี่ จะบอกว่าคลิปนี้ทำบาปเยอะมากเลย ตบยุงไปแบบนับไม่ถ้วนเลยจ้ะ นับไม่ถ้วนเลย ดูสิ โอ้ เอาเข้าตาก็มี โอ๊ย นี่ ก้าวมาช้าๆ นี่จ้า เอายุงนี่ เอา <laughs> ทุกคนดู อุ้ยนี่ไงอีกดอกหนึ่งว่ะ โอ้ รองเท้าตัวเอง โอ้ เกินเบอร์เนาะ ไม่ใช่เลยนะ ไอ้ต้นบลูเบอร์รี่มันบังไง บีก็นึกว่าใช่ เอานี่ไง อุ้ยยุง อุ้ยเปื่อย หรือเอาดอกนี้ดีกว่า ดูค่ะ โอ้ ทุกคนขออภัยอย่างแรงกล้องสั่นคลิปนี้นะ คือไม่ไหว ไม่ไหวก็ยุง อุ้ยนั่นไงอีกกลุ่มข้างหน้า มันไม่ใช่กลุ่ม มันแค่ดอกเดียว มองมาเห็นใบไม้สีเหลืองไอ้เราก็นึกว่าใช่เห็ด โอ้ย คุณหลอกดาว นี่จ้ะ นี่ โอ้ เหลืองเวอร์อะ ทุกคน เอา ดูขยะ ดูทุกซอกทุกมุมซิ อะไรล่ะกินเนี่ย โอ้ ต้องไปซ่อมอีกปะ โอ้ งามมากเลยอะ โอ้โห ใครจะเอาไปทำเป็นพื้นหลังอะไรก็ไปทำค่ะ อนุญาต โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้ ไม่ใช่ โอ้ย ตกใจหมดเลย ทุกคนดู ดูค่ะ บีนึกว่าเห็ดผึ้งหวาน ไอเห็ดที่มันไม่มีพิษแต่มันกินไม่ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยดู เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ อุ๊ปส์ ดอกเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เหมือนเห็ดผึ้งหวานเลย เนี่ยดูข้างใน เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะหุ้ม ถ้าสมมติว่าบานเนี่ยตรงนี้จะแตกออกนิดนึง เนี่ยกินไม่ได้ เห็นไหม โอ้ ดูดิ ดูค่ะ <laughs> ไป พี่ตัดแต่งกิ่ง มาดู ถ้าตัดแต่งมันก็จะสวยเหมือนฝั่งซ้ายต้นเล็กๆอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอตัดมันจะได้ไม่ขึ้นแบบสูงๆ
No.
อ๋อ เพราะว่ามันขึ้นเป็นแบบว่าเป็นต้นแล้วอะทุกคนข้างบนนะคือมันแข็งอะมันต้องใช้แบบสหเนาะ คือเลื่อยอะ แต่ถ้าเป็นแบบอ่อนๆอย่างเงี้ยก็ใช้กรรไกรตัดได้พี่ติ๊กเขาจะมีเครื่องมือโอ้ยครบครันทุกคน ฟิว วิวินแมนี่ ตัดเข้าไป <laughs> ปะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเห็ดกันดีกว่า อู้ ทำความสะอาดแต่ว่าก่อนอื่น <laughs> ทุกคนเวอร์เนาะโอ้ย เอาเข้าไปหาเข้าไปในป่านี่มันออกอยู่ที่บ้านเนี่ยดูจ้ะ น้อง ดู ยังกับไข่ ดูจ้ะ ยังกับไข่ แล้วก็อันนี้คือไอ้ที่มันแห้งไปนะ แล้วก็นู่นกำลังออกอีกใต้นั่นดูแห้งไปแล้วแล้วก็นี่ ไม่ธรรมดาแล้วก็นู่น อันนี้คือบ้าน <laughs> ไม้พอไม้พอซ้ายสิจ๊ะ ซ้ายสิจ๊ะ นี่เลย เนี่ยจ้ะ โอ้โห เวอร์เกินดูค่ะ อ๋ออันนี้คือแห้งไปแล้วดูอันนี้แห้งไปแล้วดู เอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> ไปตัด เอาเดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> ทุกคนดู มันน่าจะเป็นเชื้อตอนที่บีตัดนั่งตัดตรงเนี้ยดูเห็นไหม นั่งตัดแล้วมันก็เชื้ออาจจะหล่นน่ะแถวเนี้ย ใช่งง มาเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนดูค่ะ สวยงาม อันนี้จะขอตัดออกเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดอีก เดี๋ยวต้องไปตัดอีกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีอันเนี้ย เดี๋ยวแป๊บเดียว อันนี้คือถ้าไม่อยากให้เปลี่ยนสีก็ตัดแล้วก็ลงต้มเลยค่ะน้ำเดือดๆเนี่ยทิ้งลงไปเนี่ยสีก็ยังจะขาวจั๊วแบบนี้ หรือบางคนเขาบอกว่าให้เอาแช่ในน้ำมะนาวนะคะ ก็น่าจะได้แต่ว่าเบียร์ไม่เคยลองส่วนมากก็คือแบบจะตัดแล้วก็ทิ้งลงไปในหม้อเดือดๆเลยสีก็ยังจะสวยกิ๊กอยู่ นี่นะคะ นี่ Punikkitatti. แล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยจะผ่าให้ดู อันนี้รู้แล้วทุกคน อันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย หลายคนก็คงรู้แล้วแหละตอนที่บีตัดอะ แต่ว่าบีนึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออก แล้วผ่าให้ดู โอ้ ค่ะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ
Ei löytänyt yhtään herkkutattia.
Tämä ei ole herkkutatti, se on lehmän tatti.
Oliko?
Joo.
Oliko molemmat?
Joo.
Mä katsoin vähän sitä toista sillä silmällä. Että voikohan se on.
ขาวจั๊วะ
Harmin paikka, olisin syönyt.
เอา
Ei lehmän tattia voi syödä.
เอา นี่ทุกคน โอ้ เห็ดเหลือง เนี่ยมานั่งตัดแบบเนี้ยไม่มียุงสักตัวเลย โอ้โห เข้าป่า ยุงหลังฝนอีกนัก เนี่ยต้องขูดไง อันนี้ก็ไม่ได้นี่